สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นสอนอบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดหนาวน้ำค้าง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 6 กับ 7 ทุกท่านมี 8 หลุดไปหลักร้อย ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 602 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ เด่น 10 หน่วยบน งวดประจำวันที่ 1/9 2567 ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดหนาวน้ำค้างใบนี้เป็นข้อมูลชุดบนนะครับ 3 ตัวอาจารย์มีแนวทางไม่ 6 ชุดด้วยกันนะครับ มีชุดรองด้วยตรงนี้ แล้วก็มีข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ อยู่ด้านล่าง มี 01 06 16 09 19 96 02 12 แล้วก็ 62 ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชาเป็นข้อมูลชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ มีใกล้เคียงชุดนี้ทุกท่าน ตัวเลขของอาจารย์ที่ให้มาก็คือ 798 นะครับหวยออก 867 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ 2 งวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 1/9 2567 สูตรคำนวณเลขวิ่งรูดของอาจารย์ได้ 5 นะครับ 5 ตัวเดียว สำหรับแนวทางชุด 3 ตัวของอาจารย์ก็มี 983 583 5 854 950 แล้วก็ 851 ทุกท่าน 2 ตัวอยู่ตรงนี้ มี 54 51 50 95 90 83 58 93 แล้วก็ 53 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ปรีชา ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวบนล่างของแอดเหนือใหญ่ วันที่อยู่ด้านบนทุกท่าน 1 กันยายน 67 ข้อมูลชุด 2 ตัวแถวบนของอาจารย์มี 90 93 92 98 แถวต่อมานะครับมี 03 04 48 49 ตัวกัน 95 กับ 97 สำหรับแนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้หลุดนะครับ แนวทางของอาจารย์จะมีอยู่ 2 ใบทุกท่านอีกใบหนึ่งเข้าอยู่นะครับใบที่อาจารย์ทดลองนะครับงวดก่อน แต่ว่างวดใหม่ยังไม่มานะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดผมคือใครนะครับเป็นข้อมูลล่างอาจารย์มีแนวทางมาให้2ชุดนะครับ89กับ98ครับผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วย อีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลบนทุกท่านข้อมูลบนของอาจารย์มี 5775 5885 6886 สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดบีวันนานะครับ เป็นข้อมูล งวดประจำที่1กันยางวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าอัด8นะครับอัด8มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับข้อมูลล่าง อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่ารูด8นะครับรูด8เลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทาง3ชุดเบื้องต้น ก็จะมี80 81แล้วก็89ทุกท่าน80 81แล้วก็89ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับข้อมูลบน อาจารย์บอกว่ารูด5นะครับ เลขชุด2ตัวตรงนี้3ชุดมี54 56 57เด่นสุดก็เห็นจะเป็น57ข้อมูลชุด3ตัวด้านล่างนะครับ3ชุดได้054 056แล้วก็057สำหรับแนวทางงวดก่อน ของอาจารย์ใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับแนวทางของแอดบีวันนา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดทะเลใจนะครับแอดทะเลใจงวดที่ผ่านมาเข้าทุกท่าน สูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้6กับ7เลขชุดมี6 7ตรงๆนะครับ สำหรับชุด3ตัวผิดหลักร้อยไปทุกท่าน2งวดหลังสุดเข้านะครับสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน1 กันยายน 2567สูตรคำนวณเลขวิ่งได้8กับ7นะครับ8กับ7 3ตัวให้มาเป็นแนวทาง4ชุดนะครับ มี870 970 878แล้วก็879ข้อมูลชุด2ตัวอยู่ในส่วนตรงนี้ มี 70 78 79 80 89 29 แล้วก็จะมีข้อมูลชุดเน้นมาให้เพิ่มเติมด้วยทุกท่าน เน้นบนมี 70 กับ 80 แล้วก็เน้นล่างมี 78 กับ 89 ตามนี้ครับแอดทะเลใจ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคนสระกราวนะครับ เจอมาก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมทุกท่านอาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลบนนะครับมีแนวทางมาให้ ก็ประมาณ9ชุดนะครับ0 2 7 2 9 2 6 3 8 3 9 3 4 5 6 5 7 5 ตามลำดับทุกท่าน ชอบแนวทางชอบตัวเลขก็แคปหน้าจอไปครับ มาต่อกันที่แนวทางชุด2ตัวกระดาษขาว งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับแนวทางของอาจารย์มี82ลงไปล่างเข้าตัวกลับ ทางโดยเลข3งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 1/9 2567 จัดไปนะครับใครชอบรูปแบบนี้ก็ไปดึงชุดเด่นเอา ชุด2ตัวกระดาษขาวงวดนี้จะเป็นงวดที่70นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนป.4 แอดคนป.4 สูตรคำนวณของอาจารย์ข้อมูลบนก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ3ตัวมีอยู่3ชุดครับ2 5 3 1 3 7 5 7 1 2ตัวก็มี2 5 5 3 1 3 3 7 5 7แล้วก็7 1สังเกตให้ดีจะมีชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้เน้นมาให้เพิ่มเติมนะครับ ข้อมูลล่างก็อยู่ด้านล่าง สำหรับแนวทางเด่นบนล่าง3ตัวอยู่ตรงนี้อาจารย์คำนวณได้0 1 2นะครับ แนวทางของแอดคนป.4 ต่อมาครับมาดูแนวทางสูตรคำนวณเลขดับกันบ้างใบนี้เป็นแนวทางไม่น่ามา10บน ของแอดหลวงปู่ชัยนะครับอาจารย์คำนวณได้เลข3ทุกท่าน ได้เลข3ลงให้สำหรับคนที่ชอบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับหลักหน่วยล่างนะครับอาจารย์คำนวณได้เลข2ทุกท่านได้เลข2วันที่ก็อยู่ตรงนี้ 1/9 2567 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรไม่น่ามาล่างของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างคำนวณได้เลข5ก็ผ่านนะครับหวยออก28ล่างเนาะ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับสูตรนี้ของแอดหลวงปู่ชัย ไม่น่ามาล่างงวดใหม่คำนวณได้เลข9ทุกท่านได้เลข9 1/9 2567 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพลทุกท่าน แอดชนะพลงวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 9 ก็ผ่านนะครับหวยออก 867 ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดผ่านทั้งหมดเลยทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ใบด้านบนใบนี้ เลขไม่น่ามาบนงวดประจำวันที่ 1 กันยา 67 อาจารย์คำนวณได้เลข 2 ทุกท่านได้เลข 2 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับในทางของอัชนะพล ส่วนข้อมูลล่างยังไม่ได้มานะครับ รอก่อนเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของป้าแมวนะครับ ดับหน่วยบนดอกชบา งวดใหม่คำนวณได้เลข 2 ทุกท่าน งวดก่อนได้เลข 8 ก็ผ่านนะครับ หลักหน่วยก็คือเลข 7 ต่อมาก็ดับ 10 รักแรกพบ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 8 ผ่านนะครับ หลัก 10 ก็คือเลข 6 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เลข 2 ทุกท่านได้เลข 2 นะครับ สูตรดับหลัก 10 ถัดมาครับก็จะเป็นข้อมูลสูตรดับหลัก 10 ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาได้เลข 0 ผ่านนะครับ หลัก 10 ก็คือเลข 6 งวดใหม่คำนวณได้เลข 4 ทุกท่านคำนวณได้เลข 4 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ